ฉันเจอเรื่องแปลกๆ ที่อยากเล่าให้ฟัง คือเมื่อวานซืน ฉันไปสำรวจบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างมานานมาก ใครๆก็บอกว่ามีผี ฉันไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง ฉันเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ฝุ่นเยอะมาก อากาศเย็นเยือก อยู่ๆ มือถือฉันก็บันทึกเสียงเองเฉยเลย ฉันตกใจรีบปิด แต่พอกลับมาเปิดฟังที่บ้าน มันไม่ใช่เสียงฉัน ออกไป ฉันขนลุกซู่ ในคลิปมีเสียงกระซิบ เสียงเหมือนคนแก่ เสียงมันบอกว่า ออกไปจากที่นี่ มันไม่ใช่ที่ของแก ฉันรีบลบคลิปทิ้งแทบไม่ทัน แต่เสียงนั้นมันยังก้องอยู่ในหัวฉันอยู่เลย จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่กล้ากลับไปแถวนั้นอีกเลย เพื่อนๆ ว่าเสียงในคลิปนั่นมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมือถือฉันถึงบันทึกเสียงเองได้ หรือว่าที่บ้านหลังนั้นมันมีอะไรจริงๆ ซ่อนอยู่ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยได้ไหม